ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ตอบชัดๆ ทำไมเรทค่าตัวตนเองสูงถึง 200,000 บาท ไม่แปลกใจทำไมมีเงินซื้อบ้าน และรถหรูภายใน 1 ปี กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียลสำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นอย่างล่าสุดนี้ มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้เข้ามาโพสต์ระบุข้อความเอาไว้ว่า อย่าว่าโหนกระแสเลย นี่คือทักไปตั้งแต่ 1-5 ในสาวบัตเตอร์ฟลายตั้งแต่ก่อนที่จะมีดราม่า เห็นเพลงเปิดตัวใหม่ๆ เลยอยากให้น้องเขารีวิวสินค้าให้ และเมื่อไม่นานมานี้เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็ได้โฟนอินชี้แจงรายการแฉ โดยมีมดดำคชาภาเป็นคนสัมภาษณ์ทุกเรื่องราวที่หลายคนยังคาใจ ซึ่งสาวเจนนี่นั้นก็ได้ชี้แจงถึงเรื่องนี้อีกครั้ง นอกจากนี้เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นยังพูดถึงประเด็นค่าตัวตนเองว่าสูงถึง 200,000 บาทจริงหรือเปล่า โดยเธอนั้นได้ตอบว่า อันนี้จริงๆแล้วเรื่องที่รับรีวิวสูงหรือไม่สูง มันเป็นเรื่องของลูกค้าว่าเขาจะเอาไหม ซึ่งที่ผ่านมาก็เอามาตลอด ถ้าถามว่าทำไมถึงสูง หนูไม่ได้จะหลงตัวเองอะไรนะ คือตอนนี้ที่รับเลทนั้นมีถ่ายทุกวัน ถ้าใครติดตาม ถ่ายจนแทบไม่ทันแล้ว ยังมีผู้ใหญ่บางท่าน บอกอีกว่ารับน้อยไปนะ คือแอป TikTok มีผู้ติดตาม 10 ล้าน YouTube 6 ล้าน เพจ 2 ล้าน Facebook ส่วนตัว 3 ล้าน เวลาลงทีหนึ่งหนูแชร์ให้ทั้งเพจและ Facebook ส่วนตัว รวมไปถึง YouTube ด้วย คือการันตียอดวิว นอกจากนี้ยังมีข้อเสนอต่างๆของหนูมันมีข้อเสนอที่คุยกันว่าสมมติ 150,000 1 คลิป 1 ปีลบ และยอดวิวอยู่ประมาณ 2-3 ล้าน บางคลิปถ้าเกิดคอนเทนต์ดี 10 ล้านก็มี ซึ่งลูกค้าก็มองว่าเขาคุ้ม จากตรงนี้และแพงไม่แพงเนี่ย หนูมองว่ามันขึ้นอยู่กับตัวลูกค้า ถ้ามันแพงไปเขาก็ไม่กลับมาใช้อีก ถ้าถึงวันนั้นถ้าไม่มีคนจ้างหนูแล้ว หนูอาจจะลดราคาลงไป แต่ตอนนี้ยังรู้สึกว่าลูกค้ายังเยอะอยู่ ดังนั้นหนูก็เลยยืนยันที่จะรับราคาตรงนี้ค่ะ